ฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ
โม คุณรอผมแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมมา
ค่ะ
แฟนเก่าที่ฉันหนีมาทั้งชีวิต วันนี้เขามาปรากฏตัวในงานแต่งงานของฉัน
นี่ คุณจะกลับมาทำไมอ่ะ งานแต่งงานของฉันเนี่ย ฉันไม่เคยอยากให้คุณมาหรอกนะ วันนี้เป็นวันดีสำหรับฉัน ฉันไม่อยากให้วันนี้เป็นวันอัปมงคล
ผมรู้อยู่แล้ว ตั้งแต่เราเลิกกันไปเนี่ยคุณก็หาเขาเพื่อมาแต่งงาน ที่จริงแล้วเนี่ยคุณไม่พอใจผมคุณก็เลยประชดผม ที่จริงแล้วเนี่ยคุณยังรักผมอยู่ใช่ไหม
นี่ คุณอย่ามาพูดแบบนี้กับฉันนะ ความรักของเราสองคนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เหมือนแค่ขยะแค่นั้นแหละ แล้วตอนนี้เนี่ย คุณก็เปรียบเสมือนขยะสำหรับฉัน อ๋อ ฉันจะบอกให้นะเน็ตเนี่ยเขาไม่เหมือนคุณเลยสักนิด เขาดูแลฉันเขาใส่ใจฉัน และที่สำคัญเนี่ยเขารักฉัน ที่รักคะวันนี้เนี่ยฉันไปเดินห้างมาฉันซื้อเสื้อมาให้คุณด้วยนะคะ ไม้แปรงฟันสีเขียวนี่มันของฉันนี่ ของคุณมาอยู่ตรงนู้นนะคะ
นี่โมคุณจะบ้าเหรอไม่แปรงฟันของคุณทำไมไม่ไปไว้ที่อื่นนะ เฮ้ย สกปรก
นี่ คุณรังเกียจฉันขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวผมก็จะติดเชื้อโรคฟันก็จะเหลืองตามไปด้วย น่ารังเกียจชะมัดเลยนี่ คุณไปซื้อน้ำยาฆ่าเชื้อกับหมากฝรั่งมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลยนะ วันซวยอะไรของกูเนี่ย
นี่แต่ว่าคุณใช้ผิดเองนะ รังเกียจฉันขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็ใช่ แต่ผมแค่รังเกียจเชื้อโรคผมไม่ได้รังเกียจคุณซะหน่อย ใช่สิ ตอนนี้คุณไปทำฟันขาวมาแล้วนี่ คุณจะพูดอะไรก็ได้นี่ นี่โม คุณเนี่ยถึงกับเก็บเอาคำพูดผมเนี่ยไปฝันร้ายเลยเหรอ คุณยังรักผมอยู่นะคุณก็บอกมาเถอะนะ ส่วนไอ้หมอนั่นเนี่ยก็ปล่อยมันไปซะ ถ้าคุณจะแต่งงานกับมันเพื่อประชดผม มันไม่มีประโยชน์หรอกนะ
ฉันจะบอกให้คุณรับรู้ไว้นะ ตั้งแต่ที่ฉันมาใช้ชีวิตอยู่กับเนทเขาเนี่ย ฉันเข้าใจแล้วแหละ ว่าความรักเนี่ยมันคืออะไร รักเนี่ยคือการดูแลซึ่งกันและกัน แต่คุณเนี่ยสู้เขาไม่ได้เลยสักนิด
ที่รัก ฉันอิ่มแล้วอะแต่ว่ายังเหลืออีกเยอะเลยอะ
อิ่มแล้วเหรอ ถ้างานน่ะก็ป้อนผมบ้างสิ ไหนโอ้สตรอเบอรี่ด้วย อืม
พวกแกสองคนเนี่ยนะใช้ช้อนเดียวกันไปอีกอะ
ก็เน่ไม่มีแฟนนี่ จะรู้ได้ไงล่ะ ว่าการใส่ใจเนี่ย มันรู้สึกดีขนาดไหน
ไปหวานกันไกลๆเลยไป
เฮ้ยขอกินอีกคำสิ อืมคำใหญ่ด้วยฮะ
ฉันมาใช้ชีวิตอยู่กับเนท ฉันรู้สึกได้ถึงความรักและความปลอดภัย เขาปกป้องฉัน ทำให้ฉันรู้สึกสบายใจมาก
เออ เออที่รักคะคือว่าฉันเพิ่งทำธุระส่วนตัวเสร็จน่ะนี่เดี๋ยวคุณค่อยมาเข้าดีกว่านะมันเหม็นมากเลย
ไม่เห็นเป็นไรเลย ผมแค่จะแปรงฟันเอง อันนี้ไม่แปรงฟันคุณใช่ไหม ผมอยู่นะ
นี่ที่รักคุณทำอะไรของคุณเนี่ยไม่แปรงฟันของฉันนะคุณไม่รังเกียจหรอ
ผมจะรังเกียจคุณทำไม ก็เราเป็นแฟนกันนี่
ฉันจะบอกให้คุณรู้อีกข้อหนึ่งนะ คนรักกันทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ แต่คนรังเกียจกันเนี่ยมันไม่ได้รักกันตั้งแต่แรกต่างหาก จูน คุณลองคิดดูนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณเคยทำอะไรกับฉันไว้บ้างคุณเลือดเย็นกับฉันขนาดไหน มาแล้วค่ะน่ากินไหมคะ
ไม่เห็นน่ากินเลย ผมกินไม่ลงอ่ะ
ในสายตาของคุณ ไม่ว่าฉันจะทำอะไรเนี่ยไม่เคยถูกใจคุณเลยนะคะ
แล้วใครให้คุณสั่งมาเยอะแยะขนาดนี้ฮะสั่งทำไม
เพราะว่าฉันรักคุณไงคะ ฉันใส่ใจคุณฉันอยากดูแลคุณฉันอยากให้คุณได้กินของดีๆแค่นั้นเองอะฉันผิดมากเหรอ
แบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความรักแล้วแหละการใส่ใจของคุณเนี่ยมันมากเกินไป ตอนนี้เนี่ยผมเหนื่อยมากรู้ไหม
ฉันเองก็เหนื่อยเหมือนกันค่ะ ขอบคุณนะ ที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่เคยรักษาน้ำใจฉันเลย แต่ตอนนี้เนี่ยฉันพึงพอใจมากแล้ว
โม คุณเป็นอะไรหรือเปล่า
เปล่าค่ะ
เอ้า แล้วนี่เพื่อนเหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าเลยอ่ะ
เอ่อ ไม่ใช่ค่ะ ไม่เคยรู้จักเลยต่างหาก ที่รักคะ เราไปถ่ายรูปเล่นกันมุมนี้ดีไหมคะ
ครับ
ความจริงแล้วโมอยู่ในชุดแต่งงานมันดูดีมากเลย เหมาะกับโมมาก
ที่รักคะ ชุดนี้เป็นไงบ้างคะ เหมาะกับฉันไหมเอ่ย
นี่ อย่ายิ้มเยอะได้ไหม เห็นฟันเหลืองหมดแล้วเนี่ย แล้วนี่จะลองชุดอีกนานไหม
ไม่ต้องรอฉันแล้วก็ได้นะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยเวลาของเราสองคนคงไม่มีแล้วล่ะ
นี่ คุณหมายความว่าไงฮะ ตอนนั้นผมทำทุกทางเพื่อให้โมจากไป แต่ตอนนี้ ผมเห็นแค่หลังโม ผมกลับอยากให้เขาหันกลับมาหาผมอีกครั้ง แต่มันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว